กาญจนบุรี ประมงจังหวัดกาญจนบุรียืนยันไม่มีจระเข้อาศัยอยู่ในแม่น้ำซองกะเลีย หลังลงพื้นที่ตรวจสอบไร้ร่องรอยการอยู่อาศัยของจระเข้ จากเหตุการณ์เมื่อเช้าวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา ได้มีชาวบ้านซองกะเลียหมู่ 8 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นำลูกจระเข้ที่ตายแล้วขนาดความยาวประมาณ 70 เซนติเมตร น้ำหนักกว่า 1.7 กิโลมามอบให้นายสนั่น กำสุข ผู้ใหญ่บ้าน โดยลูกบ้านคนดังกล่าวเล่าให้ฟังว่า ตนเองยิงได้ขณะลงดำปลาบริเวณวังมะม่วง ในแม่น้ำซองกะเลีย ซึ่งห่างจากหมู่บ้านลงไปทางทิศใต้ประมาณ 200 เมตร ในเวลาต่อมานายสนั่น กำสุข ผู้ใหญ่บ้านได้แจ้งนายสุทธิพร ศิวเวทพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี พร้อมนำซากลูกจระเข้ตัวดังกล่าว ส่งมอบให้นายประมงอำเภอสังขละบุรี เพื่อพิสูจน์ที่มาของลูกจระเข้ตัวดังกล่าว และรอกำหนดวันลงพื้นที่เพื่อหาร่องรอยการอยู่อาศัยของจระเข้ในแม่น้ำซองกะเลีย บริเวณที่ชาวบ้านพบลูกจระเข้เพื่อสร้างความสบายใจให้กับชาวบ้าน เนื่องจากหลังจากมีการพบลูกจระเข้ในบริเวณดังกล่าว ทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวและวิตกกังวล จนไม่กล้าไปหาปลาและเล่นน้ำในแม่น้ำซองกะเลีย เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวธิดาวรรณ โพเพชร หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง สำนักงานประมงจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายนฤนาถเผือกจีน ประมงอำเภอสังขละบุรี เจ้าหน้าที่กองตรวจการประมงเขื่อนวชิราลงกรณ์ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม และชาวบ้านซองกะเลีย ได้ลงพื้นที่แม่น้ำซองกะเลีย บ้านซองกะเลียหมู่ 8 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ในจุดที่ชาวบ้านจับลูกจระเข้เพื่อตรวจสอบร่องรอยรอบๆพื้นที่ ปรากฏว่าไม่พบหลักฐานหรือร่องรอยที่บ่งบอกถึงการมีจระเข้ในพื้นที่ ทั้งนี้หากมีจระเข้อาศัยอยู่จริง จะต้องปรากฏร่องรอยของการขึ้นลงบริเวณริมตลิ่ง รอยเท้า ร่องรอยการอยู่อาศัย อุจจาระที่ถ่ายทิ้งไว้ เนื่องจากจระเข้จะนอนบนบก และมีพฤติกรรมนอนอาบแดด เพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ลูกจระเข้ตัวดังกล่าว จะไม่ใช่จระเข้ที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ในบริเวณนี้ ที่สำคัญนักวิชาการประมงให้ข้อมูลว่าในธรรมชาติหากลูกจระเข้ขนาดที่พบ อายุจะประมาณ 6 เดือน จะมีพฤติกรรม อาศัยอยู่กับพ่อแม่จะไม่อยู่เพียงลำพัง ลูกจระเข้ตัวที่ชาวบ้านนำมาให้มีลักษณะผอม น้ำหนักไม่มาก 1.8 กิโลกรัม ซึ่งหากเป็นจระเข้ที่เกิดและเติบโตในธรรมชาติจะไม่ผอมแบบนี้ เนื่องจากในน้ำมีอาหารปลาที่อุดมสมบูรณ์ จึงมีความเป็นไปได้สูงที่จะมาจากแหล่งอื่น เช่นมีคนนำมาปล่อยโดยธรรมชาติจระเข้เมื่อลงสู่แหล่งน้ำในธรรมชาติ จระเข้จะว่ายขึ้นหาต้นน้ำ ที่สำคัญจระเข้ก็เหมือนสัตว์ป่าทั่วไปที่กลัวมนุษย์ โดยจะไม่ทำร้ายมนุษย์ นอกจากถูกทำร้ายก่อนหรือเจอในลักษณะประชิด จนไม่สามารถหลบหนีได้ จึงขอให้พี่น้องประชาชนอย่าวิตกกังวล ในเวลาต่อมานางสาวธิดาวรรณ โพเพชร หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง สำนักงานประมงจังหวัดกาญจนบุรี ได้เดินทางไปยังที่ทำการผู้ใหญ่บ้านซองกะเลีย เพื่อประชุมร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน และถือโอกาสชี้แจงทำความเข้าใจถึงเหตุการณ์ ที่มีการพบลูกจระเข้ในแม่น้ำซองกะเลีย พร้อมยืนยันว่าจระเข้ตัวดังกล่าวน่าจะมีที่มาจากแหล่งอื่น และให้ความรู้กับชาวบ้านถึงพฤติกรรมของจระเข้ พร้อมขอความร่วมมือชาวบ้านว่า หลังจากวันนี้หากมีใครพบเห็นลูกจระเข้ในพื้นที่อีก ให้รีบดำเนินการแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน เพื่อเจ้าหน้าที่ประมงจะได้เข้ามาดำเนินการจับ และนำออกไปจากแหล่งน้ำในธรรมชาติต่อไป พร้อมแจ้งข่าวถึงประชาชนที่ครอบครองลูกจระเข้ หากไม่ต้องการเลี้ยงต่ออย่านำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอเพื่อดำเนินการรับไปดูแล และนำไปปล่อยในพื้นที่ควบคุมของกรมประมงต่อไป ซึ่งภายหลังได้รับการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ทำให้ชาวบ้านต่างพากันโล่งอก และจะได้กลับมาดำเนินชีวิตในการหาปลายังชีพและเล่นน้ำในแม่น้ำซองกะเลียตามปกติต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวารินรายงาน